วันจันทร์ที่ 30 กันยายน 2567 วัดเกียรติแก้วสามัคคี ตำบลศรีแก้ว อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ โดยพระครูศรีรัตนาภิรักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ เจ้าอาวาสวัดเกียรติแก้วสามัคคี พร้อมด้วยผู้นำท้องที่ท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านศิษยานุศิษย์ ร่วมกันทำบุญทักษิณานุปทาน สังฆทาน อุทิศบูรพาจารย์ปีที่ 32 ให้กับพระครูรัตนภูมิพิจารณ์ อดีตเจ้าคณะตำบลสีแก้วปีที่ 22 พระอธิการนวลกิติยาโน อดีตเจ้าอาวาสวัดเกียรติแก้วสามัคคีปีที่ 32 หลวงปู่สุขปัญญาทโรปีที่ 1 วัดเกียรติแก้วสามัคคี ตำบลสีแก้ว อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ ไม่มีใครทราบได้เลยว่าสร้างขึ้นเมื่อปีใด แต่สืบทราบจากสมุดบันทึกของพระครูรัตนภูมิพิจารณ์ อดีตเจ้าคณะตำบลสีแก้ว เขียนไว้เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2509 ความว่าเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2467 เป็นต้นมา มีแต่ตระกูลสามพี่น้อง บ้านตะเคียนหมู่ที่ 2 พากันออกบวชในพุทธศาสนาแล้ว ก็พากันแยกย้ายไปหาศึกษาเล่าเรียน พระปริยัติธรรมในที่อื่นๆ เมื่อได้ความรู้บ้างพอสมควรแล้ว ต่างคนต่างท่านก็คิดอยากจะกลับมาทางบ้านเกิดเมืองนอนของตน เพื่อจะได้ช่วยส่งเสริมสนับสนุน การก่อสร้างถาวรวัตถุในด้านพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองถาวรสืบต่อไป วัดเกียรติแก้วสามัคคียังมีโรงเรียนพระปริยัติธรรม เพื่อเปิดโอกาสให้พระภิกษุสามเณรที่บวชเข้ามาแล้ว นอกจากจะมีโอกาสได้ศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรมบาลีแล้ว ก็ยังมีโอกาสได้ศึกษาสายสามัญตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการด้วย พระครูศรีรัตนพิรักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ เจ้าอาวาสวัดเกียรติแก้วสามัคคี ยังฝากขอบคุณสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมงาน และโรงทานทุกๆโรงทาน และคณะกรรมการหมู่บ้านจนงานสำเร็จด้วยดี